สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับ แม่กุญแจนะครับ ยี่ห้อ Yale นะครับ ซึ่งยี่ห้อเนี่ยมีผู้แนะนำผมกันมากทีเดียวครับว่าจะดีแล้วก็สามารถที่จะคงทนไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศที่ช่วงนี้ครับฝนตกทำให้ทำให้แม่กุญแจเก่าของผมอะขึ้นสนิมไปแล้วนะครับ นี่คืออันเก่าครับ จะเห็นว่าหลังจากที่ตากแดดตากตากฝนมาเป็นเวลานานนะครับ สภาพก็เป็นอย่างนี้เลย เวลาเราดึงมันก็ไม่ขึ้น ขึ้นยากอะครับ เวลาดึงก็ต้องจะเปิดจะปิดก็ลำบากติดขัดไปหมดนะครับ ผมก็กลัวว่าถ้าเราต้องรีบเข้าเปิดรั้วนะครับ ก็อาจจะเสียเวลาใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องซื้อใหม่มา ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ Yale รุ่นนี้เนี่ยเขาเขียนเป็นเบอร์สี่เลยนะครับ strength rating rating นี่เขาให้สี่เลยนะครับ ซึ่ง rating สี่เนี่ยหมายความว่ายังไงครับ ดูสิครับ ถ้าเกิดหนึ่งนะครับ คือ dry ก็คือต้องแห้งใช่ไหมครับ สองถึงสามนี่คือ wet เปียก แต่ถ้าสี่ถึงห้านี่คือ extreme เลยนะครับ for extreme and marine condition ก็หมายความว่า ผมแปลแบบงูปลาปลานะครับ ก็คือสามารถใช้ในทางเรือได้เลยใช่ไหมครับ marine เนี่ยนะครับ เหนือกว่า wet อีกนะครับ ดังนั้นผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจก็เลยลองซื้อมานะครับ รุ่น วาย หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทับห้าสิบ ทับหนึ่งสองเจ็ด ทับหนึ่ง อันนี้นะครับ ลองหยิบออกมาดูกันนะครับ คือจริงๆก็อยากได้แบบเดิมที่เป็นที่ไม่ใช่สปริงนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นแบบสปริงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาให้ดูนะครับ ในการซื้อมาเขาจะแถมเออลูกกุญแจมาด้วยสามตัวนะครับ นี่ครับนะครับ จะเด้งดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งผมทึ่งมากเลยที่เขาเขียนไว้ที่กล่องนี้นะครับ ว่าเป็นการันตี lifetime การันตีเลยนะครับสำหรับ Yale รุ่นนี้นะครับ ก็น่าสนใจมากครับ ดังนั้นผมเองก็จะลอง จะลองทดสอบใช้ดูนะครับว่าจะมีอายุยืนยาวนานสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ ราคาใช่ ราคาซื้อมา สองร้อยแปดสิบ นะครับ ต่อเขานะครับ ตอนแรกเขาบอกประมาณ สามร้อย นะครับ ก็เลยต่อมาเหลือแค่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็ยืนยันว่าเป็นของแท้นะครับ ดูสิครับ ก็จบรีวิวสั้นๆสำหรับแม่กุญแจ Yale แต่เพียงเท่านี้นะครับ รุ่นนะครับ วาย หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทับห้าศูนย์ ทับหนึ่งสองเจ็ด ทับหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ดูครับ สวยงามครับ และนี่ก็คือสภาพแม่กุญแจนะครับ หลังจากที่ผ่านการใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ผ่านหน้าฝนมาตกหนักๆมาแล้วนะครับ ตอนนี้คือหน้าฝนหน้าหนาวแล้วก็มาถึงหน้าร้อน ใกล้จะหน้าร้อนแล้วนะครับ ก็ใช้ได้โอเคเลยทีเดียวครับ ดูแล้วก็คือสปริงมันก็ยังดีอยู่อะแต่ผมบอกตามตรงว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากใช้ไปตอนต้นๆอะมันเหมือนฝืดนิดนึง ผมก็เลยฉีดฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปในช่องพวกนี้นะครับ เนี่ยในช่องรูกุญแจพวกนี้นะครับ มันก็เด้งสปริงก็เด้งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะดูสีหม่นๆไปบ้างนะครับ แต่การใช้งานยังดีอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้อ่ะผมหยิบมาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ สีก็หม่นไปตามกาลเวลานะครับ เพราะว่าตากแดดตากฝนมากทีเดียวนะครับ แต่สภาพการใช้งานยังดีอยู่ครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าสำหรับแม่กุญแจ Yale นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่กุญแจที่ดีทีเดียวนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวลองปิดเปิดให้ดูเลยนะครับ อ่า แต่ตัวตัวสปริงเด้งเนี่ย ถ้าเกิดมันฝืดเนี่ย ผมบอกเลยว่าเราฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปได้นะครับ อ่า ลองกดแล้วเปิดอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ hard ตรงเนี้ย ตรงที่อยู่ตรงเนี้ย นิ้วโป้งเนี่ย เอานิ้วโป้งออกนิดนึงครับ เขาจะเขียนว่า H A R D harden นะ ก็คือแข็งนั่นเองนะครับ แต่เราคงไม่ทดสอบลองเลื่อย เราไม่ทดสอบนะครับ แต่เราลองประสิทธิภาพหลังจากผ่านหน้าฝนมานะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดดูกล่องครับ กล่องเนี่ยเขาเขียนว่า เห็นไหมครับ rate rate rating คือสี่นะ อันเขียวๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็น wet condition นะครับ ก็คือสามารถ เอ่อ ทนเปียก wet ก็คือเปียกใช่ไหมดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าระดับสี่เนี่ยก็คือเรียกว่า high แล้วนะครับ คือมันยังไม่ต้องไปถึงระดับห้านะครับ สี่ถึงห้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ for extreme and marine condition เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีหนึ่ง dry ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยต้องแห้ง สองถึงสามก็ wet สี่ถึงห้า extreme for extreme marine condition แบบเกี่ยวกับวงการเรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เอ่อ นั้นก็ถือว่า ผมว่าคุ้มครับ ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อดู บางคนบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาใช้แบบไม่มีสปริงแล้วนะครับ แต่ผมพอดีตอนนั้นเขาไม่มีขายไงเขามีแต่แบบแบบสปริงขายก็เลยซื้อแบบสปริงมา ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับจากการลองใช้ แม่กุญแจ Yale รุ่นนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ